ท่านผู้ชมครับมาถึงคู่สองวันนี้นะครับฝ่ายแดงก็คือโล่เงินนะพักยก พีเคน้ำเงิน ตาต้านะครับ ภ.หลักบุญหนึ่งร้อยสิบหกกับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับนี่
อ่ะยกนี้ยกสามนะครับคู่ที่สองโล่เงินพักยกพีเคแดงครับน้ำเงินนี่ตาต้าพอหลักบุญร้อยสิบเจ็ดมาประลองประลองกำลังวงในกันหน่อยตั้งแขนยัดเข้าไปล็อกมาโอ้ยกดมาแม่หักคอไก่เลยครับ
เอาแดงนะครับโล่เงินน้ำเงินตาต้าเอาโล่เงินขวาไปตาต้านายแล้วนี่แหละครับทุกวันศุกร์นะครับ True4U มวยมันวันศุกร์เอาเสียไป เอาตาต้าเสียเอาเอาถอยตัวตีไป โล่เงินพลางมาพลางมาเอาพลางมากรรมการยังไม่แกะเอายังไม่แยกเอาแยก
โอ้โหนี่ครับมายกสามมาครึ่งทางของเกมเดือดวันนี้ อ่ะโอ้ยตีเข้าไปโล่เงินมาตาต้าแกก็เสียบสู้โอ้โหนี่ครับสงครามเข่าสงครามเข่ามาไฟที่แล้วก็อย่างนี้แหละครับนัวเนียกันไปนัวเนียกันมาผัดกันขึ้นนำโอ้โหตอนนี้มาคู่ขี้คู่ขี้
มาล็อกเหนียวแต่ว่าเจอเจอขวางครับอ่าตาต้าพยายามจะขวางอ้าวล็อกอีกแล้วโล่เงินล็อกแล้วอ้าวตีมาขวางขวางอยู่ไม่อยู่ขวางอยู่ไม่อยู่แต่ว่ายังยกตีกันไม่หยุดอ้าววัดวัดกันที่วงในดูครับเข่าใครจะแหลมใครจะแทงเจ็บกว่ากันโอ้ยยัดสายตีคืนไปเลยครับ
โอ้โหคู่นี้อะไรกันเนี่ยเออไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันเลยอ่ะ
อ่าแข้งไปหมัดมา วงในเน้นหนักล็อกได้ตีได้ไหมแม่มันมันมันใกล้เชือกนัวเนียล็อกกันไปล็อกกันมาอยู่ครับ
โอ้โหอะไรกันอะไรกันเนี่ยโล่เงินเอาโล่เงินไปตีไปตีไปตีไปเอาล็อกขาขาขาตาต้าว่าไงท่าโอ้โห โดนดอกหลังนี่รับไปหลายเขา
โอ้โหนี่ครับมาเกมมันเดือดจริงๆครับโอ้โหมวยมันคู่แรกว่ามันแล้วตอนนี้คู่สองมันไม่แพ้กันเอาติดเข้าไป ตาต้าตาตาตีแล้วคาเอาไว้โอ้โหนี่ครับกรรมการแกะแยกออกมาก่อน
อ่ะภาคที่สองจบลงแบบไหนไฟแรกนี่โล่เงินชนะไว้นะครับสี่สิงหาที่วิกแอร์ราชดำเนินอ้าวแข้งขวามาคืนอ้าวล็อกอีกแล้วตี ล็อกคอได้ตีได้ไหมตีได้ไหมแม่มันใกล้เชือกใกล้เชือก
มาฝ่ายแดงโล่เงินนะครับน้ำเงินตาต้าเอา กรรมการสับชกเอาเตะเอาตาต้าลุยแล้วเอาเตะไปหลุดเหรอ ไหนไหนไม้แม่โอ้นี่เลยครับ โล่เงินโล่เงิน มือลากลากเลยดีว่าเชือกเชือก
โอ้โหนี่ครับ ว่ายกสี่ มากดแขนสู้กันอยู่ตีเข้าไปตาต้าโล่เงินโอ้โหนี่ครับ แม่ฉายแววเป็นมวยเอกด้วยกันทั้งคู่แล้วครับ ตาต้าตีเข้าไปโล่เงินเหน็บ เสียบเข้าไปตาต้าเสียบ
อ่อนเนื้ออ่อนนมอ่อนไข่นิดเดียวไม่ได้เลยนะครับมวยไทยแผ่วนิดเดียวนี่เรียบร้อยเลยครับอ่ะตาต้าเดินชนเลยตีคืนไปครับทางด้านโล่เงินอ่าออกอาวุธกันยังไม่หยุดนะครับนี่เป็นช่วงปลายปลายยกที่สี่ครับ
แม่แต่ว่าศีรษะของทางตาต้านะครับแกก็รอดไปเอ้า กำลังกำลังของโล่เงินโล่เงินกับนี่นี่ แหม ตะแคงข้างไปเลยนะครับตาต้า โล่เงินแก ดูดิ แกสั้นกว่านิดนึงแต่ว่าแกสู้แล้วก็แข็งแรงเอาเตะมาบังบังบังยังอยู่บังยังอยู่เอาติดไปไหนขวางตีไปนี่โล่เงินแม่ตาต้าแกยกนี้ปลายปลายแกจะห่อเหี่ยวนิดนึง
โล่เงินพักยก พี เค ครับกางเกงสีแดงนะครับตาต้าพอหลักบุญน้ำเงินอ่ะแดงเคยชนะมาแต่ว่าแม่วันนี้เหนื่อยหน่อยครับเพราะโอ้โหเอาเอาเอาไม่แน่นะครับอ้าวหมัดมวยอะไรก็เป็นไปได้ครับเปี้ยงเดียวฟ้าผ่าเคยเห็นมาแล้วนะครับ
นี่แหละเอ้าจะใช้รามาสูรข้องขวานยังแม่ไฟยังไม่ฝนยังไม่มาเอ้า ไฟแดงนะครับ เอาแหม่โอ้โหโล่เงินโล่เงินเอาอย่าอย่านะอย่านะอย่านะอย่าล็อกถล่มนะเอาตาต้าตาต้าตาต้าเอาต้องประคองให้ได้ประคองให้ได้เอาบังให้ได้บังให้ได้เอา
เอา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 แม่คุมอยู่ไหมคุมคุมเป็นไหมมาเดี๋ยวต้องดูมาชักโมโหแล้วโล่เงินโล่เงินมาไฟที่แล้วก็พลิกชนะมานะครับมาไฟนี้อย่าอย่าให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยกองเชียร์น้ำเงินบอกแบบนั้นคุณอ๊อฟ
อ่าแล้วก็มวยรุ่นใหม่ๆมวยเด็กๆนี่แม่บางทียังคุมเกมไม่ค่อยเป็นนะครับเวลาเดินแล้วทำได้ถอยนี่ระบบการป้องกันตัวอาจจะยังไม่ค่อยดีครับ
เอา ลุยเลยลุยโล่เงินต้องลุยแล้วแม่โอ้โหโยนนี่ ตาต้า ต่อยเสร็จแล้วก็เป็นเพื่อนกันว่างั้นเถอะฝ่ายแดงโล่เงินน้ำเงิน ตาต้านะครับน้ำเงินนะครับน้ำเงินวันนี้นะครับตาต้าพอหลักบุญเป็นฝ่ายชนะโล่เงินไปนะครับของคู่สองวันนี้